กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนิกในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนิกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ลักษณะทางกายภาพของดินกันค่ะ ลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ก็จะมี 1. ลักษณะของเนื้อดิน 2. สีของดิน 3. การอุ้มน้ำของดิน และ 4. การจับตัวของดินค่ะ 1. ลักษณะของเนื้อดินนะคะ ก็คือความหยาบหรือความละเอียดของดินค่ะ ในเนื้อดินของเนื้อดินแต่ละชนิดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ดินทราย ดินร่วน และดินเหนียวค่ะ 2. สีของดินนะคะ สีของดินก็คือสีที่เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ภายในใต้ดินค่ะ ดินที่มีฮิวมัสปนอยู่มากจะมีสีดำคล้ำนะคะ ส่วนดินที่มีแร่เหล็กปนอยู่มากนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลแดงค่ะ 3 นะคะ การอุ้มน้ำของดินค่ะ การอุ้มน้ำของดินคือสมบัติของดินในการกักเก็บน้ำไว้ภายในช่องว่างระหว่างเม็ดดินค่ะ ดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่นะคะ จะอุ้มน้ำไม่ได้ดี ส่วนดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็กจะอุ้มน้ำได้ดีค่ะ 4. การจับตัวของดิน การจับตัวของดินนะคะ คือสมบัติของดินที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของดินที่มีเนื้อละเอียดและมีเม็ดเล็ก จะจับตัวกันเป็นก้อน ส่วนดินที่มีเนื้อหยาบและมีเม็ดขนาดใหญ่ จะไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องลักษณะทางกายภาพของดินกันไปแล้ว ลักษณะทางกายภาพของดินมีอยู่ 4 อย่าง คืออะไรกันบ้างคะเด็กๆ 1 คือ ลักษณะของเนื้อดิน 2 คือ สีของดิน 3 คือ การอุ้มน้ำของดิน และ 4 คือ การจับตัวของดินนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่คุณครูนิกได้มอบให้ในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้คุณครูนิกขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ